อัคนิ ไฟแห่งชีวิต มีอะไรเกิดขึ้นภายในการเคลื่อนไหวของปราณและอปานะ ตามหลักโยคะเราทุกคนมีไฟหรืออัคนิอยู่ในร่างกายตั้งอยู่ที่บริเวณสะดือ ระหว่างปราณวายุกับอปานวายุ ตัวเปลวไฟเองจะเปลี่ยนทิศทางอยู่ตลอดเวลา ในระหว่างการหายใจเข้าลมหายใจจะเคลื่อนไปยังท้อง ทำให้มีไฟมีทิศทางลงข้างล่างเหมือนกับเตาผิง ในระหว่างการหายใจออกลมจะพัดเปลวไฟไปในทิศทางตรงกันข้าม โดยนำของเสียที่เพิ่งถูกเผาไหม้ไปกับมันด้วย การเผาผลาญของเสียอย่างเดียวนั้นไม่พอ เราจะต้องกำจัดมันออกจากร่างกายด้วยวิธีหายใจ ซึ่งการหายใจออกยาวเป็น2เท่าของการหายใจเข้า มีจุดประสงค์เพื่อให้เวลาในการหายใจออกยาวขึ้น เพื่อกำจัดสิ่งอุดตันภายในร่างกายออกไป ทุกสิ่งที่เราทำเพื่อลดของเสียในร่างกาย คือขั้นตอนหนึ่งในการปลดปล่อยสิ่งอุดตัน พอหายใจเข้าครั้งต่อไปก็เป็นการนำเปลวไฟกลับมายังอปานะ ถ้าของเสียที่ถูกเผาไหม้ในครั้งก่อนออกจากร่างกายไม่หมด ไฟจะสูญเสียพลังบางส่วนของมันไป ตำแหน่งของร่างกายบางตำแหน่งจะมีประโยชน์สำหรับการบรรจบกันของไฟกับของเสีย ในท่ากลับหัวทุกท่า อัคนิจะมีทิศทางเข้าหาอปานะ นี่เป็นเหตุผลที่ศาสตร์แห่งโยคะถือว่าท่ากลับหัวมีความสำคัญอย่างยิ่งในการชำระล้างร่างกาย การชำระล้างจะถูกเน้นมากขึ้นถ้าเราประสานท่ากลับหัวเข้ากับการฝึกปราณายามะ